จนถึงขั้นพ้นศีลพัตตปรามาสได้แล้ว ก็แน่นอนอีกเหมือนกันว่า 7 ปีก็คงจะไม่บรรลุอะไร และแม้เข้าใจในศีลดีแล้ว เรายังรู้สมาธิหรือการปฏิบัติจนเกิดผลและตั้งมั่นขึ้นในจิตเพียงยึดผิดๆอยู่ ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งบางคนยึดเอากามไว้ ไม่วางกาม ไม่หน่ายกาม ไม่ลดกาม ไม่ละกาม เป็นผู้เต็มไปด้วยกามุปาทาน แต่ไปเพ่งเพียรปฏิบัติในอย่างอื่น โดยหลงว่าเป็นปฏิปทาแห่งศีล แห่งสมาธิก็มี บางคนยึดเอาจารีต ประเพณี พิธีการ แบบอย่าง รูปแบบ ไม่ลดไม่ละ ไม่อนุโลมปฏิโลมใดๆ ผาซื่ออยู่แต่กับจารีต ประเพณี พิธีรีตอง แบบอย่าง รูปแบบ โดยเข้าใจพิธีจารีตไม่ได้ ยึดโดยไม่รู้จักคุณของจารีต ไม่รู้จักขอบเขตของจารีต ก็กลายเป็นศีลพตุปาทานไป ส่วนบางคนอวดดีในตน ยึดความเห็นของตนเป็นใหญ่เกินไป ไม่ฟังเสียงคนอื่นเลย เห็นคนอื่นผิดหมด หลงอัตตาตัวตนแท้ๆ ถ้าเป็นผู้มีอัตตาใหญ่แรง ยึดมั่นถือตนจัดแรงจริง ก็เรียกว่าผู้มีอัตตนิยม ผู้ไม่ฟังความเห็นผู้อื่นนั้น ก็เป็นพวกทิฏฐุปาทานไป และอีกพวกหนึ่งก็คือ พวกติดยึดปักมั่นอยู่แต่คำพูด ภาษาเปล่าๆ บัญญัตินั้นเป็นอัตตา นึกว่าภาษาหรือบัญญัตินั้นเป็นธรรมะ เป็นสภาวะ แท้จริงไม่มีสภาวะธรรมอะไรเลย ไม่มีความรู้เท่าถึงธรรมะที่เป็นโทษเป็นภัยแก่ตนอย่างใด มีแต่วาทะหรือภาษาหลอกตนเองเป็นอัตตา เป็นตัวเป็นตนที่ลมๆแล้งๆเท่านั้น ได้แค่บัญญัติ แค่วาทะภาษา ก็นึกว่าตนได้ ตนเป็น ตนมี ทั้งๆที่คนพวกนี้ก็เหงื่อไหลใครย้อย เลือดตกยางออก หน้า 36 เขาก็จะพูดว่า เขาไม่เจ็บไม่ปวด เขาไม่เดือดไม่ร้อน เขาไม่เหน็ดไม่เหนื่อย เขาแบกภาระไว้ท่วมหูท่วมหัว ซึ่งล้วนเป็นภาระอันเรียกว่าโลกโลกโลกี เพราะตัวเองหลงเสพ และทำเพื่อตัวเองเสพ หรือเพื่อแวดวงแคบๆ ที่ตนเองยังหลงยึดว่าของของตัวเอง อันมีขอบเขตจำกัดอยู่เพียง ความเป็นเรา ของของเรากันเท่านั้น เขาก็ยังไม่เห็นว่าเขาหนักหนา เขาเหนื่อยมาก เขาต้องดีดดิ้นเพื่อการได้มา โลภะอยู่เท่าใดเท่าใด เขาก็ไม่เห็นว่าเขาไม่สงบ เพราะยึดได้เพียงภาษาเปล่า มีแต่ปากปาก วาทะ ส่วนสภาวะเขาไม่รู้เลย เขาคือผู้หลงลมตนเองโดยแท้ พวกนี้คือพวกอัตตวาทุปาทาน จึงเป็นพวกที่มีมิจฉาสมาธิด้วยทั้งหมดดังนี้ เรามาค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และแล้วก็จะได้รู้ ศีล สมาธิ ปัญญา เข้าใจสติปัฏฐานได้รวมๆกันไป ตลอดจนอานาปานสติ จนกระทั่งก้าวขึ้นไปสู่มหาสติปัฏฐาน ในวงเล็บ สติปัฏฐานกับมหาสติปัฏฐาน ขอให้เข้าใจด้วยว่ามันมีสูงต่ำกว่ากัน หรือมีเบื้องต้นเบื้องปลายอยู่ ตอนนี้ขอนำคำตรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแสดงให้ดูเสียก่อน เพื่อจะได้เข้าใจว่าสติปัฏฐานกับอานาปานสตินั้น คือบทเรียนสายเดียวกัน หรือเรื่องเดียวกัน จากมหาสติปัฏฐานสูตร อันเป็นสูตรที่ 9 แห่งมหาวรรค หรือสูตรที่ 22 แห่งทีฆนิกาย สุตตันตปิฎก ข้อ 274 พอจบจากอุเทศวรกถา ท่านก็ขึ้นต้นเลยว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่นั้น เป็นอย่างไรเล่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายในศาสนานี้ ไปแล้วสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี หรือเรือนว่าง สุญญาคารก็ดี ย่อมนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า มิได้หมายจำเพาะลงไปว่าให้นั่งหลับตาแล้วก็บ่นบริกรรม แต่จุดแท้คือ หน้า 37 ให้รวบรวมเอาสติมาทั้งหมด ให้จดจ่อตั้งมั่นอยู่ให้ได้ทุกวิถีทางอย่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วเพ่งพิจารณาสิ่งที่รู้ที่เห็นในปัจจุบันนั้น จะลืมตาก็ได้ หลับตาก็ได้ 1. เธอผู้มีสตินั้นเทียว แม้หายใจออก มีสติ แม้หายใจเข้า รู้ตัวเองจริงๆ 2. เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเขาหายใจเข้าสั้น มีปัญญา มีพิจารณาใช้ประกอบแท้ๆ 3. เธอย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง แม้หายใจออกอยู่ เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง แม้หายใจเข้าอยู่ รู้ทั้งหมดให้ได้ 4. เธอย่อมทำในบทศึกษาว่า เราทำกายสังขารให้รำงับอยู่ แม้หายใจออกอยู่ เราทำกายสังขารให้รำงับอยู่ แม้หายใจเข้าอยู่ รู้สภาพสุขุมละเอียดแทรกซ่อนซ้อน และเป้าหมายสำคัญที่สุดให้ได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายช่างกลึง หรือลูกมือของนายช่างกลึงผู้ชำนาญ เมื่อเขาชักเชือกกลึงยาวก็รู้ชัดว่าชักเชือกกลึงยาว เมื่อชักเชือกกลึงสั้นก็รู้ชัดว่าเราชักเชือกกลึงสั้น ฉันใดก็ฉันนั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว หายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น หายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว หายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เป็นสภาพสร้างปัญญาเป็นต้น เธอย่อมศึกษาว่าเราจักเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง แม้หายใจออกอยู่ แม้หายใจเข้าอยู่ เราทำกายสังขารให้สงบอยู่ แม้หายใจออกอยู่ แม้หายใจเข้าอยู่ จะต้องสร้างปัญญา ให้เป็นความรู้แจ้งแทงทะลุตลอดที่ยังมีชีวิตนี้ คือตราบที่ยังมีลมหายใจออก หายใจเข้าอยู่ยังไม่สิ้นลมไปนั่นเอง ด้วยอาการอย่างนี้ที่ภิกษุเป็นผู้ปกติพิจารณาเห็นกายในกายอันเป็นภายในบ้าง ในกายอันเป็นภายนอกบ้าง ในกายทั้งภายในและภายนอกบ้าง และเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นในกายบ้าง เห็นธรรมเป็นเหตุเสื่อมไปในกายบ้าง เห็นธรรมเป็นเหตุเกิดขึ้นและเสื่อมไปในกายบ้าง ก็แหละสติคือความระลึกว่ากายมีอยู่ดังนี้ของเธอนั้น เป็นสติที่เธอดำรงไว้เพียงเพื่อความรู้ เพียงเพื่ออาศัยระลึก ที่แท้เธอเป็นผู้มีตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ เธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกนี้ หน้า 38 ดูกระภิกษุทั้งหลาย แม้นี้ก็ชื่อว่า ภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ จะสังเกตได้ว่าพอเริ่มต้นพิจารณากายในกาย อันเป็นการปฏิบัติฝึกหัดเรียนรู้ในแบบของมหาสติปัฏฐาน เราก็จะเริ่มเห็นเรื่องของการรู้จักอาณา คือ ลมหายใจ รูป รู้จักปานะ คือความมีชีวิต นาม เข้ามาประกอบกันทีเดียว และถ้าเราไม่ได้ฝึกสติมาก่อน เราก็จะไม่มีความสามารถที่จะรู้อาณาได้ดี ทั้งปานะก็ไม่แจ้งด้วย ผู้ใดไปหลงยึดคว้าเอาอานาปานสติตามแบบเต็มรูป หรือแบบสมบูรณ์แบบอย่างละเอียดละออ หรือจะเรียกว่ามหาอานาปานสติมาปฏิบัติก่อนจะได้ฝึกสติมาตามลำดับจนดีพอ ก็จะเป็นการยากยิ่งที่จะเกิดผล จงสังเกตให้ดีว่าบทเรียนที่เรียกว่าอานาปานะนั้น มันมีคำว่าสติตามท้ายอยู่ด้วยเสมอ เรียกกันทีไรก็คืออานาปานสติทุกที เพราะฉะนั้นจิตไม่มีสติ จิตที่ไม่เข้าใจแม้สติอันละเอียดคืออย่างไร หรือไม่ มีตัวสติเป็นปัฏฐาน สิ่งที่เกิดแก่ตนแล้ว จะไปฝึกหัดนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่น แล้วก็เพ่งพิจารณาอ่านกาย เวทนา จิต ธรรม อย่างละเอียดขั้นมหาสติปัฏฐานกันได้ง่ายๆละหรือ ก็ลองคิดดู ก็พิจารณากายในขั้นมหาสติปัฏฐานที่กำลังกล่าวถึงนี้นั้นมันละเอียดสุขุมลึกซึ้งมาถึงขั้นเอาลมหายใจหรือเอาลมเอาอากาศมาเริ่มนับเป็นกายแล้วนะไม่ใช่เอาเนื้อเอาหนังเอากระดูกอันหยาบๆตื้นๆแค่นั้นแค่นั้นเป็นกายกันหรอกนะจงอ่านซ้ำดูดีๆแล้วเทียบเคียงพิจารณารู้ระดับความหยาบกลางละเอียดให้ออกชัดๆพร้อมกันนั้นจงนึกถึงตัวของเราเองให้มากเถิดว่าเรารู้จักกายดีแค่ใด กายในกายอย่างละเอียดกายนอกกายที่หยาบๆมันมีชั้นมีระดับอีกหลายซับหลายซ้อนนักกว่านักหรือแม้แต่สกายตัวการใหญ่อันเป็นเบื้องต้นแท้ๆนั้นเข้าใจกันได้รู้ดีกันแล้วหรือ หน้า 39 ทีนี้เรามาดูพระดำรัสในอานาปานสติสูตรอย่างสมบูรณ์แบบอันจะขอนำเอาส่วนตรงส่วนกลางส่วนใหญ่ที่กล่าวถึงเรื่องอาณาและปานะโดยตรงมาให้สังเกตดูทีรึในวงเล็บในอานาปานสติสูตรนั้นมันยืดยาวละเอียดละออมีครบหมดทุกชนิดแม้ข้ออัตราตั้งแต่สติปัฏฐานเบื้องต้นไปจนมหาสติปัฏฐานก็มีด้วยในภายภาคหน้าเราเรียนถึงตอนว่าด้วยบทอานาปานสติสูตรอย่างบริบูรณ์เต็มรูปเราก็จะได้พบ จะได้เห็นว่าสติปัฏฐานกับอานาปานสติจากอานาปานสติสูตรอันเป็นสูตรใหญ่สูตรหนึ่งในอนุปัทวรรคพระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายอุปธิบัณณาสข้อ244นั้นมันเป็นเรื่องเดียวกันแท้ๆมิใช่แกล้งกล่าวเพราะมันเป็นรูปกับนามที่อาศัยซึ่งกันและกันอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลายก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างไรเล่าจึงจะมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุในศาสนานี้ไปแล้วสู่ป่าก็ตามไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตามไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบแล้วตั้งกายตรงดำรงสติมั่น 1. ภิกษุนั้นเป็นผู้มีสติอยู่นั่นเทียวแม้หายใจออก มีสติอยู่แม้หายใจเข้า 2. ภิกษุนั้นเมื่อหายใจออกยาวก็รู้สึกทั่วถึงว่าเราหายใจออกยาวดังนี้เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้ายาวดังนี้ภิกษุนั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกสั้นดังนี้เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้าสั้นดังนี้ 3. ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงสัพพกายะแม้หายใจออกอยู่ดังนี้ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงแม้หายใจเข้าอยู่ดังนี้ 4. ภิกษุนั้นย่อมทำบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารกายสังขารังให้ระงับอยู่แม้หายใจออกอยู่ดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับอยู่แม้หายใจเข้าอยู่ดังนี้ หน้า 40 โปรดสังเกตให้ดีว่าอานาปานสติหมวดแรกที่ได้แบ่งแยกเป็นข้อๆมาให้ดูชัดๆนี้ท่านมุ่งให้เรียนรู้กายทั้งปวงหรือให้เข้าใจทั้งกายสังขารให้ได้ทั้งหมดนั่นเองเป็นการฝึกสติปัฏฐานลำดับหนึ่งโดยแท้คือให้มีสติจดจ่อเพ่งพิจารณาเรียนรู้กายนอกกายและกายในกายให้พร้อมจนเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะหรือเป็นผู้รู้ให้ชัดลงไปในจุดนั้นปรมาณูนั้นหรือสภาพนั้นปฏิสังเวทีว่าอาณานั้นหนึ่งหมายว่าเป็นรูปหรือเป็นกายนอกกายหรือเป็นกายทั้งปวงซึ่งหมายเอากองลมทั้งปวงกองลมทั้งหมดสัพพะและปานะนั่นอีกหนึ่ง หมายเอาว่าเป็นนามหรือเป็นกายในกายหรือกายสังขารซึ่งหมายเอาการปรุงแต่งของลมที่มันมีจิตนั่นเองสังขารเป็นผู้ชี้งานสั่งงานดำเนินอยู่เป็นตัวชีวิตแท้เป็นเจ้ากี้เจ้าการและเป็นเรื่องละเอียดสุขุมขั้นลมขั้นอากาศทีเดียวที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตเท่านั้นแท้ๆซึ่งจะต้องรู้แจ้งความประชุมพร้อมของสภาวะนี้ชัดจนมีศักดิ์ศรีเรียกได้ว่ากายอีกเช่นกัน ซึ่งไม่ใช่กายที่เป็นความประชุมของธาตุดินธาตุน้ำแค่หยาบๆแค่นั้นไม่อันจะต้องใช้ภูมิปัญญาขั้นใดก็ลองประมาณดูเถิด